เจ้าเจ้าขึ้นไปนั่นมือต่อมานะไปบันยั่งเดียวไอ้ที่เอ่อว่า <laughs> อุบกาเว่าเจยเลิกเจิกเลยมีติ๋มดากูมีติ๋มดากูท่าน
สิไปด่าสิไปตีฮอด ภาคบ่มวนนี่
กราบสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับคุณแม่นะครับคุณแม่ติ๋มคนสวยนะครับกินน้ำยังคนสิเลี้ยงน้ำเจ้ามือนี่
น้ำหยังก็ได้ค่ะ
น้ำยังก็ได้เอาน้ำยังนี่อยู่นี่
แล้วแต่ลูกสบายโลดตามสบาย
เอา เว้ยเจ้าบอกมาเลยคอยสิเลี้ยง
โค้กเป๊ปซี่น้ำแดงมีเบิดนะ
บอลอตเตอรี่มาขายให้เรานำ
โค้กเป๊ปซี่น้ำแดง มีมีแฟนข่อยกำลังเดินทางมาข่อยทักกี้เบิ่งหันนี่สนามไฟมัดเด็ดมีสี่สิบสี่ใบเพิ่นเหมาเบิดเลย
โอ้หมดแล้วบ่
เบิดแล้วเดี๋ยวของแฟนข่อยมาแฟนก็ลูกไส้ลูกไส้แห้งรอๆเดี๋ยวข่อยสิลูกไส้ข่อยมาขายให้เจ้า
ตัวใดบัด ตัวใดเด็ดเด็ดอ่ะ
เด็ดทุกตัวเดี๋ยวแฟนข่อยเอามา <laughs> เข้าสันว่าได้ขายนะนี่คือคุณแม่ติ๋มคนสวยนะครับผม
เอาบ้างใดบัดเอาบ้างใดนี่
เอาบังใดนะครับผม
เที่ยงที่ลี่
อันอัน บัง ในการบังที่หานะครับคิวที่หานะครับผมห้ามบอกผู้ใดนะเขาหูกันสองคนเขาพ่อนะครับ <laughs> เขาเป็น FC กันนะ
ยินบ่บ่ต้องบอกไผ
บังบังที่หาบ่ต้องบอกใครมีสามสี่ห้านะครับบังที่หานะครับข้าเจ้าบอกคอยมาเด็ดคักข้าเจ้าก็ห้ามบอกใครให้กัน
เด็ดเด็ดเนาะ
เออเด็ดๆนะครับผม
เอาบ้างเดียวกับพ่อเนาะ
บางเดียวพอเลยนะครับกลับบ้านเลยนะครับเดี๋ยว
มื้อนั้นเป็นยังไงมื้อนั้น
หวานหวาน
ดังคักบ่
เฮ้ยดังคักแล้วอ่ามือนั้นเจ้าเจ้าขึ้นไปนั่นมือต่อมานะไปบันยั่งเดียวไอ้ที่เอ่อว่า
หน่อย
<laughs> อุบกาเว่าเจยเลิกเจิกเลยมีติ๋มดากูท่าน <laughs> มีติ๋มดากูท่าน
สิไปด่าสิไปตีฮอด ภาคบ่มวนนี่ ห้ามภาคบ่มวน
เออบัดนี้พ่อยายชูบอกคอยบอกไอ้ที่แล้วบอกให้ว่าเบาต่ำต่ำว่าจะเนื้อเบาต่ำต่ำว่าจะเนื้อบอกไม่ยายสีไม่ติ๋มมาได้ว่าแล้วเราแล้วก็บอกคอยว่าคันไม่ยายติ๋มมาให้กินฟรีไปหาเราเลยว่าสัน
เดี๋ยวสิไปเอิ้นแล้ว พระเยซูอยู่ใส่ผู้บ่เห็นจักเที่ย
นั่นพ่อเยซูอยู่ข้างฐานนั่น
ก็สิบอกว่าลุงหลอดแล้วเลี้ยง
มามาได้ได้เออ
ก๋วยเตี๋ยว เนาะบอกพระเยซู
นั่นล่ะกับพ่อเยซูคอยก็เลี้ยงได้นะครับผมอ่าพ่อเยซูก็บอกว่ามากินฟรีเลยไม่ยายติ๋มบ่ได้พอแล้วอีกจักเทื่อตะมือนั่นนะครับ
อ่ะปูกับมาน้ำนี่เลี้ยงน้ำปู
เลี้ยงเลี้ยงที่ล่ะ
จะเอาน้ำหยังเอาน้ำหยัง
นะครับเอาที่ล่ะเนี่ยเอาเอาน้ำยังเนี่ยบอกมาที่ล่ะ
เออเออยังเลยมาตั้งผู้ว่า
อ่ะ
ว่าว่า
บอจะเอาน้ำยังเจ้าก็ได้
จ้ะ
เอาน้ำยังน้ำน้ำแดงโซดาบ่เรื่อยกินวะ
เอานมเอาหยังก็ได้ค่ะ
แม่แม่เอาแดงเอาน้ำแดงนะครับ
เออเอานม
น้ำแดงนะ
ให้ย่ายน้ำย่ายหลายคน
อ๋อจะคนจะคน
นี่นี่
จะคนปาดคนจีเบิร์ดหลายบ่นี่ <laughs> ปาดคนจีเบิร์ดหลายบ่นี่
โอ้ยทำนั่นมันจิบจ้อย
บู
มันมันจิบจ้อย
พันเดียวพันเดียวพันเดียวนะครับผมมาเดี๋ยวเลี้ยงไม่ติ๋มนะครับเลี้ยงไม่ติ๋มบ่พ้นเดียวนะครับมีติ๋มพร้อมครอบครัวพร้อมนะครับพร้อมครอบครัวพร้อมนะครับ
ครอบครัวเยอะ เยอะ
ให้ก็ผาป้านะครับผม
ครอบครัวเยอะ
มีติ๋มพร้อมครอบครัวนะครับผมมานะครับไปฝากกดไลค์กดแชร์ข่อยเด้อนะครับผมนี่นะครับ
เออครอบครัวมันหลายเนาะ จ้าจ้า เขาก็กดให้อยู่เด็อยู่บ้าน
ยอด เด้อเอ่อยายติ๋มโอเคได้ได้นะครับอาจารย์มาเลยนะครับผมมา
จ้า เออ
ให้ไม่ยายติ๋มนะครับมี
บ่แม่นให้แม่ยายติ๋มมันหมานเด้อ
มียายติ๋มกับมันมานนะครับผมอ่า
ลุงหลอดก็ให้มันหมานเด้อ
มันมานนะครับผมเนี่ย
ไปมองใดก็ให้มันหมานเนาะ
โมสาธุนะครับแล้วอีกบางหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเด้อเฮาเนา
แมน
เอาเอาสองบังแม่สิเอาสองบังพอ
อ่า ก็อีกบางหนึ่งเพชรสุพรรณก็ดีนะเอออีกบางสองนั่นสีดีกว่าบางเบิงหันอยู่ดอก แต่ว่าเบิงหันก็จะเปิดสูงโพดนะแต่บางไฟมันก็สิออกไปส่งนั่นแหละก็เห็นเบิงแต่ละบางส่งนั่นแต่มันเบาเด้ มันเบาได้มันก็ได้เด้บ่กล้าเล่นกายาฟาวเล่นนะแต่ว่าเขาจะว่าคิวที่หาน่ะได้อยู่นะครับผมอารอลุ้นรอเชียร์ครับจ้าขอให้มีติมโชคมีติมหมานนะครับผมมื้อนี้นะครับผมขอให้มีติมและครอบครัวนะครับผมให้เงินเข้าบ้านหลายๆมื้อนี้นะครับผมสาธุขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด
ลุงหลอดไก่มันมันนะ จ้าสาธุ
FC สวัสดีครับ
จ้าจ้า สวัสดีให้ลุงหลอดไปก็ให้ลุงหลอดมันหมันนะเออให้ลำลำรวยๆเด้อ
มาครับมันมันนะครับผม เดี๋ยวนะครับอ่ามื้อนี้ไม่ติ๋มบ่นาสีศูนย์นะครับผมขั้นศูนย์เดี๋ยวสิมาทายใหม่นะครับผมแม่นศูนย์กับศูนย์ให้ลุงหลอดนี่แหละให้ลุงหลอดนี่แหละ
บ่กล้าว่าเจอเลิกเจิกเลย
โอเคบ่กล้าเลยเห็นว่าเออนะครับ
อ่าบ่กล้าบอกว่าบ่ให้ว่า
บ่ให้ว่านะครับผม
ให้กำลังใจบังไฟที่
แมนนะครับ
บังไฟมามีเมียอยู่ไปให้เว้าแบบนั้นบ่ได้
แมนเออ เออมีติ๋มละมาสู่พอเยซูเลยบอกไล่ลุงหลอดอดบ่ได้เลยไล่จอยแมนสุดเลย <laughs> มือนั่นดอกว่ามือนี้ไม่เหมือนวันวานเนาะนะมือนั้นมันเจยระเจิก
มันเจอลึกเจอโคตรเมื่อนั้น
เออเออ มือนี้เฮาเอาเฮาเอาตาสีเขียวๆนะครับหวานเจี๊ยบนะครับผม
อ้าวสีเขียวเด้อหวานเจี๊ยบโลดเด้อ
โอเคนะครับผมมาขอบคุณที่ติดตาม
บ่บ่ว่าดอกเพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นบ่ว่าเจอลึกเจอแล้ว
คนบ่ว่าดอกนะครับ แล้วนะครับมีสีกับสีบ่ไปตีเพิ่นแล้ว
<laughs> บ่ไปตีแล้ว
ขอบคุณที่ติดตามเราชมเราได้สิสวัสดีครับ